สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็มาทำคลิปสั้นแนะนำเกี่ยวกับฟังก์ชันใหม่ใน Lightroom นะครับ ฟังก์ชันใหม่ที่มีชื่อว่า Lens Blur นะครับ ซึ่งมันเป็นฟังก์ชันที่ดีมากๆนะครับสำหรับรูปถ่ายธรรมดานะครับ ที่ไม่สามารถเบลอหลังได้อย่างที่ควรจะเป็น หรือว่าอย่างที่เราต้องการที่จะให้เป็นนะครับ ซึ่งการที่จะเบลอหลังได้มากๆเนี่ยจะทำได้ก็เฉพาะแค่กล้องระดับโปรที่แบบเป็นกล้องใหญ่ๆ ระดับเป็นแสนหรือไม่ก็หลายๆหมื่นนะครับ แต่ว่าในฟังก์ชัน Lens Blur นี้เนี่ยเขาจะมาช่วยทำให้โฟกัสรูปภาพนะครับ ในส่วนที่เราต้องการจะโฟกัสได้ดีมากยิ่งขึ้นเหมือนกล้องระดับโปรเลยนะครับ ผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ภาพที่จะใช้ได้ดีนะครับ ก็ควรจะเป็นภาพที่เป็นภาพ Portrait นะครับ หรือไม่ก็เป็นภาพที่เน้นนะครับวัตถุแบบชัดเจนนะครับ ก็จะทำหน้าที่ได้ดีมากๆนะครับ เลือกรูปมาแล้วนะครับ ผมก็จะไปที่ Lens Blur นะครับ ผมจะปรับสุดนะครับ เพื่อให้เห็นความชัดเจนนะฮะ 100% นะฮะนะครับ มันจะเบลอให้เลยนะครับ ซึ่งรูปแบบการเบลอนะครับ เราก็สามารถเลือกได้ 5 แบบเลยนะฮะ ก็มีทั้งวงกลม ฟองอากาศ 5 เบลด แบบแหวน แล้วก็แบบตาแมวนะฮะ แล้วก็มันมีข้อเสียอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือตัวเรายังไม่สามารถเลือกให้มันเพิ่มหรือว่าลดในส่วนที่เราต้องการได้นะครับ เหมือนกับฟังก์ชัน masking นะครับ ยังไม่สามารถเลือกเพิ่มหรือว่าลดเองได้นะครับ แต่ว่าเราสามารถเลือกการโฟกัสได้แบบ 2 แบบนะครับ ก็คือแบบที่ 1 ก็คือจะเป็นตัวแบบ AI เนี่ยจะเป็นผู้เลือกให้นะครับ แล้วก็แบบที่ 2 ก็คือเราเป็นคนเลือกเองนะครับ เลือกแบบจุดนะฮะ อย่างกรณีที่ผมจะเลือกสีแดงเป็นจุดโฟกัสนะครับ สีอื่นๆ ก็ไม่ว่าจะเป็นสีผิวนะครับ ก็จะเบลอเป็นไล่ระดับนะครับ จนไปถึงระดับฉากหลัง ซึ่งจะเบลอที่สุดนะครับ หรือว่าถ้าผมเลือกสีผิวคนนะฮะก็มันก็จะไปโฟกัสที่คนนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่ดีมากๆนะครับ ปกติแล้วเนี่ยการที่เราต้องการจะเบลอหลังนะครับ ก็ต้องไปใช้แอปอื่นในการที่จะทำให้เบลอนะครับ แล้วก็ค่อยมาตกแต่งใน Lightroom นะครับ แต่ว่าอันนี้นี่นะครับสามารถทำให้จบในแอปเดียวได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่สะดวกมากๆนะครับทำให้เราเสียเวลาน้อยลง แล้วก็ประหยัดเวลามากขึ้นนะครับ พร้อมทั้งเนี่ยการที่เราเลือกสามารถเลือกเบลอได้หรือว่า สามารถทำให้มันเบลอได้ตามที่เราต้องการนะครับ ก็เป็นการทำให้ภาพนั้นนะการสื่อสารของภาพนั้นๆเนี่ยจะสื่อสารได้ออกมาได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็
Amazing!
ทำให้ภาพนั้นนะมีความโดดเด่นแล้วก็สวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนตัวผมนะครับก็เป็นชอบในฟังก์ชันใหม่นี้มากๆเลยนะครับ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในอนาคต Adobe อาจสามารถปรับปรุงนะครับ ให้สามารถเราเลือกลดหรือว่าเพิ่มในส่วนที่เราต้องการได้เหมือนฟังก์ชัน Masking ก็จะดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของคุณผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย